พี่สาวเป็นผู้นำค่ะกล้าแสดงออกช่วยทุกอย่าง support ทุนในการเรียนมีอะไรก็ปรึกษาได้คุยด้วยกันได้ทุกเรื่องพี่บอกอยากช่วยเหลือคนค่ะอยากเป็นพยาบาลชุดขาวถ้าทำงานมีเงินเป็นของตัวเองเราจะดีที่สุดเราจะพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวได้ค่ะเขาชอบ แบบรับจ้างขึ้นเวรอย่างเงี้ยค่ะจะเก็บตังค์สร้างบ้านให้พ่อ
ตอนนั้นพ่อปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้น้องอยู่ในพื้นที่แถบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าจบในการเรียนนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้มาอยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนาตัวเอง
น้องจบมาคือน้องน่ารักมากค่ะ เจอพี่ๆก็สวัสดีค่ะ ทักทายดีเป็นคนร่าเริงแล้วก็เล่นกีฬาเก่ง
น้องเขาจะมีการเรียนรู้ที่ดีค่ะ ทำงานร่วมกับคนอื่นเขาได้ดีค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนะคะเราให้รับผิดชอบงานอย่างอื่นที่นอกเหนือจากงานพยาบาลเขาก็ทำได้ดีค่ะ
น้องอุ้มจะมีความรับผิดชอบดูแลทางฝั่งพ่อและก็แม่ น้องอุ้มให้ค่าใช้จ่ายแม่เดือนละ10,000น้องอุ้มเป็นคนประหยัดไม่เอาไม่ซื้อ กลับบ้านก็มากินข้าวกินอะไรที่บ้าน
คุณปุญญวีศรีดวงแปงหรือน้องอุ้ม พยาบาลสาวจบใหม่ที่มีอนาคตสดใส เป็นเสาหลักของครอบครัวศรีดวงแปง ประสบอุบัติเหตุ รถที่กำลังนำส่งคนไข้อาการหนักของโรงพยาบาลอุ้มผาง ที่น้องอุ้มดูแลผู้ป่วยหนักไปยังโรงพยาบาลแม่สอดนั้น ชนกับรถบรรทุก
คืนวันที่ 14 ประมาณ 4 ทุ่มก็จะถึงโรงพยาบาลแม่สอดประมาณสัก 10 กิโลก็ไปประสบอุบัติเหตุไม่พาก็ไม่คิดว่าจะรอดแล้วครับคงจะไม่รอดนะเพราะว่า น้องไม่รู้สึกตัวแล้ว
เสียใจค่ะ ไม่มีคนให้ปรึกษา อยากให้พี่หายเร็วๆหนูคุยเวลาคุยเล่นกับใครหนูก็คุยไม่ได้ปกติหนูคุยได้แค่กับพี่
ทาง สภาการพยาบาลก็เข้ากราบบังคมทูลขอให้น้องอุ้มเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ เพราะว่าน้องอุ้มเป็นนักเรียนทุนตามรอยสมเด็จย่านะครับ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ทางสมเด็จท่านได้ช่วยเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในส่วนต่าง
การรับรู้การทำตามคำสั่งค่ะดีขึ้น จากเดิมคือเราจะต้องพยุงแขนข้างขวาค่ะ ซึ่งเป็นแขนข้างที่น้องมีแรง ส่วนฝั่งซ้ายคือเราแค่ออกกำลังกายเพื่อไม่ให้เกิดข้อติดค่ะ ส่วนฝั่งขวาคือจากเดิมที่น้องทำตามคำสั่งได้น้อยค่ะ ตอนนี้คือก็สามารถหยิบจับเองคนเดียวได้ค่ะ
กวักมือเรียกแม่สิแม่ แม่มานี่แล้ว
จับโทรศัพท์
ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงสร้างเสาหลักใหม่ให้กับครอบครัวศรีดวงแปง โดยทรงรับพรปวีศรีดวงแปง หรือน้องออมสิน น้องสาวของน้องอุ้ม ไว้เป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ได้เรียนครูตามความฝัน และเป็นเสาหลักใหม่ให้กับครอบครัวศรีดวงแปง
เมื่อปีที่แล้วสมเด็จพระเทพเสด็จที่โรงพยาบาลอุ้มผางค่ะ เขาถามว่าน้องสาว พี่อุ้มอยากเรียนอะไร หนูก็เลยบอกว่า อยากเป็นครูค่ะ หนูเข้า คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ หนูชอบครูปฐมวัย หนูจะตั้งใจกลับมาสอนเด็กที่นี่ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้แม่ด้วย จะได้มาเป็นเสาหลักให้ครอบครัวต่อจากพี่ ขอบคุณสมเด็จพระเทพที่เมตตาหนูค่ะ เพราะว่าถ้า สมเด็จพระเทพไม่เมตตา แม่ต้องเอาเงินดูแลพี่หนูก็คงจะไม่ได้เรียนต่อ